Ding, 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 ding. Good answer, Carl.
เอ้ย อันนี้ AGOTI แบบเวอร์ชัน original นะ ฉันจะฉันเลยชอบ interface ของเกมนี้จัง แบบเขาทำมาใหม่ อ่ะ play นะ ไป เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม story hard expert insane มี insane ด้วยเหรอ โอ้ต้อง insane แล้วจังหวะจังหวะนี้ต้อง insane แล้วฮะ จิตใจไม่สะอาด ขอโทษแล้วกัน แล้วจาก as vanilla possible flip chaos อ่า one arrow stair อ่า ผมเอา flip แล้วกันนะ Let's go วันนี้เรามาอยู่กับ AGOTI mod นะครับผม เป็น AGOTI เวอร์ชันธรรมดาก่อนนะครับผม yeah ฮะ นี่มันเด็กใหม่เหรอ พี่โปอ่ายินดีต้อนรับเพื่อน อ่า ไม่ นี่เป็นเวลาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ที่ฉันไม่ได้เจอพวกเด็กใหม่หน้า หน้า หน้ากระโปงอย่างเงี้ยนะ insane อันนี้ อันนี้โหมด insane ฮะ หรือหน้าแบบธรรมดา เอ่อตกลงมาเป็นไงบ้างล่ะ บัฟสกีโบโบโบอีสโกโบโอ้ยอันนี้เพิ่งเพิ่งเห็นบอยเฟนพวกยาวเนี่ย เอ่อฉันเซอร์ไพรส์มากเลยนะที่แบบว่ามีไอตัวเล็กอย่างแกเนี่ย ที่ไม่ได้ทำอะไรเลย inmate อ๋อ inmate แปลว่านักโทษเหรอ อ๋อ ขออภัยฮะ เอ่อร้องไห้คนเดียวไปเถอะสกีเดบาบ๊อบอ่าฉันหวังว่านายคงจะ เอ่อ คงจะคิดอย่างนั้นปะแบบว่าแบบนะฉันคิดว่าก็คงเป็นอย่างนั้นนะมั้ง เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่สักพักแล้วแหละ โคตรนานเลยแหละ บิ๊บเยเคเรียกใหม่ เชี่ยควงใหม่ด้วย insert คำด่า อ๋อ ฮะ เชี่ยไวจังอะมามามา มาดิวะโอ้ shit โอ้โห shit มีแต่โน้ตคู่แม่งมีโน้ตคู่ มันมีแต่โน้ตคู่ shit โอ้โห เออไอตัวนี้หน้าคอสเพลย์อยู่เนี่ย จริงๆแล้ว ตอนนี้หน้าคอสเพลย์มากเลย โอ้โห ชิต ไวโคตรเร็ว โหนี่เพลงแรกเหรอเนี่ย โห นี่เป็นนี่เดี๋ยวนะ นี่นี่เพลงแรกเหรอ เอเอลบด้วย จ้ะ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 โชคดีกับเฟสสองเฟสสามอู้ใช่เหรอ คอสง่ายมันก็ง่ายนะ ถ้าจะให้คอสจริงๆมันก็คอสง่ายอยู่นะชุดน่ะ แค่มี hood hood ดำแล้วก็เสื้อข้างนอกเอ้ยไม่เร็วเลยนี่ อ่า นายนายสามารถฝ่าด่านแรกไปได้นะผม ใช้แอปไม่ใช่ใช้แอปนะไม่ได้โกงบ๊อบบี้บ๊อบ อ่าดูเหมือนว่าจะถูกจองจำมันคงจะไม่เบื่อสำหรับแกนะ อ๋อใช่อ่าบางทีอ่ะฉันควรจะพูดอย่างนี้นะ นายอยู่ในมิติอื่นในโลกของฉันเองส่วนตัว ที่ที่ศิลปินเนี่ยจะมาตาย แล้วก็พวกจอมหลอกลวงเนี่ยจะอยู่รอดคิงพิน อ่าย้อนแย้งนะที่ว่า อ่าการที่เราจะออกไปจากที่นี่ได้ก็คือ rap battle น่ะ ตลกใช่ไหมล่ะ แต่ว่ายังไงเถอะ อ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอฉันก็ฉันก็ไม่อยากจะรู้หรอกว่าเธอมีแผนอะไรต่อไป ปะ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  นายจะต้องฝ่าไปเหรอ นั้น ฉันลองว่ารับรองว่าจะต้องผ่านในไม่ช้าแน่นอนเลย Stand the name Kingpin อืม เชี่ยกูเกือบเมอกูเกือบเมอกูกำลังกูกำลังกูกำลังงง เชี่ยเร็วมาก โอ้ โอ้ โอ้โห มามาเร็วไปว่าวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจใจ เชี่ยโอ้ โอ้ กำลังเมอ Shit.
โอ้ โห โห กลับมาอีกครั้งครับโอเค มากำลังใจพี่มา โอ้ นิ้วนิ้วซ้ายกูเริ่มไปแล้ว โอเค โอเคเฟสสองไปแล้วนะ เฮ้ย อ้าวทำอะไรเจ๊เช่เจ๊เช่ควบคุมโลกได้ B มึงจะเอา C ด้วยไหมล่ะขนาดเนี้ยเอา C ด้วยเลยไหมล่ะ ขนาดนี้อะนะหมา หมา come on man come on come on come on เฮ้ยทำไม girlfriend เป็นอย่างนี้วะ โอ้ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย นี่แกมาที่นี่เพื่อจะมาเหยียดหยามฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้ไปเจอโลกภายนอกมาตั้งเป็นปีแล้วนะ และนี่คือสิ่งที่ฉันได้เหรอ อย่างนั้นเถอะตั้งแต่ฉันกับ แกแกกับฉันเนี่ยจะมาพังโลกนี้กันนะฮะ พวกแกทั้งสองคนจะต้องเป็น อ่าอะไร substitutes พวกแกจะต้องมาเป็นขี้ข้าของฉันอ่ะ แปลง่ายๆเลยกันแก ไอ พวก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 กู โอ้ยเฉียดเดี๋ยวนะ ฮะ มีไหลอย่างนี้ด้วยเหรอ โอเค สนุกแล้วสิเรา โอ้โห เชี่ยมี มีอย่างนี้ด้วยเดี๋ยว มีแบบ อย่างเงี้ย เชี่ย เชี่ย โอ้ โอ้โอ้ shit มาแฟนคนกำลังจะตายแล้วคนยิ้มหน้ามา ไอ้ boyfriend ยิ้มอ่ะแล้วหน้า girlfriend อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ จบแล้วจบแล้วเชี่ย first try เชี่ย first try อากติเจ็ดค่ะ หนึ่งหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นหลังจากที่พวกเรานั้นออกมาจาก The Void ได้แล้ว boyfriend และ girlfriend ก็กลับบ้านแล้วก็มีเพื่อนเก่าคนนึงแล้วก็อีกคนนึงก็ตามหาเพื่อนเก่า สอบถามสุขภาพ นิ้วไปแล้วนะครับผม <laughs> นี่โซ เฮ้โซฮะ อากติไปไหนมาเนี่ย เออใช่เออเออ เออฉันไปใช้ชีวิตอยู่สักที่หนึ่งอะ โว้โว้โว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวฉันก็ฉันเจ็บอยู่นะเว้ยแกรู้ไหม มือเคไหมโอเคอยู่ยี่สิบแปดรอบต่อไหมพอแล้วอากติฉันคือผู้จัดการแกนะแกจะหนีไปอย่างนี้ไม่ได้แกต้องมารายงานให้ฉันบ้างสิ นี่ฉันไม่ได้จะพลาดอะไรนะโอเค เอ่อไอ้บ้า เอ่อแกจะให้ฉันอธิบายสักครั้งหนึ่งก็ได้ไหมเนี่ย เออโอเคเกิดอะไรขึ้นน่ะแล้วไปเกิดเรื่องอะไรมาหรือเปล่าน่ะ เอ่อฉันไปอยู่ในมิติอื่นมาสิ มิติอื่นเหรอยังไงอะ เอ่อ เอ่อไอ้ตาแก่คนนึงเอ่อ พ่อดับเบิลดีกับแม่มิลเกอร์ เกลียดฉันตอนที่ฉันน่ะกำลังดังตอนที่แบบกำลังเป็นศิลปินน่ะ เขาก็เลยที่พยายามจะลบฉันออกจากเป็นนี่พ่อกับแม่อีกแล้วเหรอพ่อกับแม่ girlfriend แล้วเหรอ ไอ ไอพวกปีศาจ และฉันก็ไปติดอยู่กับไอ ไอเจ้าหนูสีหัวฟ้าแล้วก็มีผู้หญิง แล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงที่ผมสีน้ำตาล แล้วก็เราพวกเราก็ไป battle กัน ฮะ ใช่เรื่องแปลกประหลาดเนาะ เออแล้วเธอใส่เสื้อสีแดงหรือเปล่าอ่ะ คิดดูด้วยกัน โอ้นั่นมันลูกสาวของเดเลสตระกูลเดเลสนี่นาแล้วเขาอยู่กับพวกเธอด้วยเหรอ เขาอยู่กับเธอด้วยเหรอ เด what ฮะ พวกเราต้องตามหาพวกเขา ทำไมอ่ะ That infidel มัน มัน มันมันมันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจนะ เออเราต้องตามหาเขาตอนนี้เลยเหรอ ฉันเหนื่อยมากเลยเพื่อน เออก็ได้ก็ได้นั่นไปพักกันเถอะไป ฉันฉันเนี่ยบันทึกงานให้พวกแกเลยแหละ แล้วก็ใช่ ห้าดาวอ่ะ โอ้ โคตรหรูหราเลยสำหรับโคตรหรูหราจาก Starman อะนะ B วู้แปลผิดไปเยอะเลยเว้ย แต่แบบ โอ้โห ผ่าน insane นะครับน้องๆ <laughs> ฟังแปลงสงห่วงเลย นี่ไง อุ้ย นี่เวอร์ชันใหม่ นี่ไง รูปโมเดลมันเท่ดีอ่ะ ชอบก็เลยโหลดมาเล่นด้วย แย่สรุปยอมแพ้ที่ที่แปดแล้วนะกูยอมแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้ว มานะครับผม ไป story mode และแน่นอนแล้วเราก็ต้องเล่นระดับ insane สิวะ แต่อันนี้มัน แต่ว่านี่รอบนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ เราจะเปลี่ยนเป็น Chaos แล้วกันนะ รอบนี้เราเล่นเป็น Chaos นะฮะ อ่า ไอรอบเล่น Original เราเล่นเราเล่น Flip ไปแล้ว ต่อไปเราไปเล่น อ่า Chaos บ้างดีกว่า นะ Chaos โมเดลอย่างเท่ ฮะ นี่มันเด็กใหม่อ้าว <laughs> อันนี้ ไอ้เนื้อเรื่องมันเหมือนเดิม เนื้อเรื่องมันเหมือนเดิมเลยนี่หว่า เนื้อเรื่องเหมือนเดิมเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเนื้อเรื่องเหมือนเดิมขอโอ้โหชิกกี้ให้ดูหน่อยรอบนึงชิกกี้ อ่าเดี๋ยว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 เราค่อยกันนะมันเปลี่ยน background song ใหม่เขาเรียกว่า instrument เออใช่ใช่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนโมเดลกับเพลงเฉยๆแต่พี่ชอบนะลิ้นม่วงแปลกๆลิ้นม่วง โอ้โหตึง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 อืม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 ฉันอะชอบชุดนี้จริงๆ Finish him โอเคโอ้โห มันมันเป็นลูกศรนิดนึงนะมั้ง โอ้โห เฮ้ยเพลง เพลง เพลงโอเคอยู่นะ เอลบอีกแล้ว <laughs> สอบถามสุขภาพนิ้ว ยังไหวนะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ อันนี้เราเราจะข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะ
Three, two, one, go!
ลาติกี้แหละพี่ ไหวอยู่ เดี๋ยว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 นี่ไง เดี๋ยว อ่า ทริกกี้ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทีหลัง แก้แก้มือทีหลัง เช็ด โอ้โอ้โอ้นี่ไงก็ตอนนี้แหละ นะโหเช็ดแต่เพลงชอบเพลงว่ะโอ้โหปวดนิ้วว่ะปวดนิ้วแล้วว่ะเดี๋ยวโอเค ต่อไปก็ AGOTI ชื่อเพลง Agoti แล้วสินะ รอบนี้เปลี่ยนใหม่อ่ะ ตอนตอนที่เราเลือก Agoti เวอร์ชัน original เราเลือก Flip ไป รอบนี้เราเปลี่ยนเป็น Chaos บ้าง อยากจะรู้ถึงความแตกต่างน่ะ ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่ามันจะแตกต่างขนาดไหน ได้บีแล้วนะ เราจะได้บีตลอดเลยหรือเปล่า รู้สึกว่า phase สองรู้สึกว่า phase สอง original เดือดกว่ารีมิกเออ ก็จริงนะ เฮ้ยแต่เป็นหัวขาวแล้ว ฉันฉันฉันชอบโมเดลโมเดลนี้จริงๆเลยว่ะ หัวขาวเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ขอฟังเพลงสามเออ เออ เติร์ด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  เออ ไอเสียงทำไมเสียงไปวะเดี๋ยว เชี่ย อ๋อ โหโหโห เหมือนเดิมเลย อย่าแค่ โอ้โห ฮ่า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  เพลงมัน ทำไมรู้เพลงมันก็โอเคนะอันนี้อันนี้ <laughs> ลืมเปลี่ยนสีมึงลืมเปลี่ยนสีเข้าซีน คุยเรื่องของกินระหว่างเล่นดูสิจะลงปุ่มไหมว่าได้สีรอบนี้ได้สี โอเค แต่ว่า คิดว่า mod แต่คิดว่า original มันยังเดือดกว่ามันเดือดกว่าเนี่ยฮะมันเดือดกว่า original ผมว่าเดือดกว่าไอ้ Remix มากกว่าเพราะเพราะงั้นผมชอบ original มากกว่า แค่นั้นแหละนะโอเค โอ้ เดี๋ยวไปเคลียร์ทริกกี้ต่อแล้วนะ แหม